สวัสดีครับนี่นะครับ ปอพาโชคนะครับจากอุปกรณ์ไฮโลกวงชนิดนะครับ นี่มา test จานรีโมทให้ดูนะครับ ตัวนี้เล่นลูกค้าสั่งมาเต่าแข็งนะครับ เต่าปะหน้านะครับ นี่ปะ หกเอี่ยวนะครับ นี่เต่าปะหน้านะครับ นี่ปะแล้วนะ นี่เอี่ยวนะครับ อันนี้หก นี่เต่าแข็งครับ มาดูจานบ้างนะครับ นี่ครับ แม่เหล็กจับไม่ติดนะครับ วิ่งได้ครับ แม่เหล็กวิ่งนะครับ ไม่มีดูดนะครับ นี่ครับ อุ้ย นี่ครับแม่เหล็กวิ่งได้นะครับ ชาร์จไฟหน้าจานนะครับ ลูกค้ายังงงเดี๋ยว ไปเสียบให้ดูนะครับ นี่ครับ ชาร์จไฟหน้าจานได้นะครับ ลูกค้าตกใจเฮ้ย จะเห็นรูชาร์จไหมอะไรไหมนะครับ ไม่เห็นแน่นอนครับ เข็มที่ใช้เล็กมากครับ นี่ครับ นี่ครับ ชาร์จไฟหน้าจาน นี่ครับ ชาร์จไฟหน้าจานเป็นแบบนี้นะครับ นี่ครับรู ไม่เห็นนะแทบจะไม่เห็นนะครับ รูเล็กมากนิดเดียวนะครับ นี่ตูดจานนะครับ ตูดจานธรรมชาตินะครับ นี่จานรีโมทนะครับ ตูดจานธรรมชาติลึกนะครับ ดูได้ครับ ลึกนะครับ ลึกเหมือนจานวัดดวงนะครับ นี่จานรีโมทนะครับ เดี๋ยวมาลองเล่นให้ดูนะครับ นี่ครับ ก่อนเล่นก็ต้องมีเทคนิคหน่อยครับว่ามันต้องมีเสียงอยู่แล้วนะครับ ถ้าเป็นลูกแข่งก็ต้องแบบฟอร์ม ไอหรือว่าตีขาอะไรเงี้ยนะครับ เขาก็กดเลยเนี่ยครับ เราฟอร์มว่าเรานั่งเปลี่ยนท่าเปลี่ยนอะไรเราก็กดไปเลยนะครับ ไม่ต้องไปสนใจนะครับ กดไปมันก็เป็นงานแล้วครับ ฟอร์มตีคุ้งตีขาปุ๊บไปแล้วนะครับ สายถ่านจะหมดครับ ไม่ได้ชาร์จ นี่ครับ ก็กดได้ครับ มีเสียงนิดหน่อย นี่ครับ นิ่มๆครับ ไม่ต้องรุนแรง รุนแรงเดี๋ยวมีเสียงนะครับ ลองนิ่มๆไปเลยครับ นี่ครับ นี่ลูกแข็งนะครับ ดูครับ ลินมาครับ นี่ครับ ลินมาครับ นี่ครับ กดไปนะครับ ถ้าลูกตีลังกาจะมีเสียงนิดนึงนะครับ ก็ต้องกลบเสียงเอาหน่อย จะได้ลินได้นะครับ ลินมาครับ ลินวิ่งครับ ลินไปครับ ลินหน้าลินหลังได้หมดนะครับ นี่ครับ ลินได้ครับ นี่ครับ กลางจาน พลิกไหวนะครับ ก็กลบเสียงเอาหน่อยครับ แค่ทุบขาก็ไม่มีเสียงแล้วนะครับ ตีขาทุบขาตบมืออะไรก็แล้วแต่หน้าวงเลยนะครับ ถ้าเกิดสนใจก็ ติดต่อได้นะครับ ปอพาโชคนะครับ ครับ ตูดจานสนใจติดต่อได้นะครับ ขอบคุณครับ